คลิปนี้เราก็จะมากับ 3 เคล็ดลับนะครับที่ จะสามารถแก้ไข มือถือช้าอืดค้างนะครับรวนนะครับทำอย่างไรนะครับ ถ้ามือถือของเรานะครับ รู้สึกว่ามันช้ามันอืดมันค้างมันรวนนะครับ ให้เพื่อนๆนะปิดเครื่อง ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไปเลย แบบนี้นะครับ ปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 5-10 นาที นะครับ แล้วค่อยเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า มือถือของเรานะครับ บางคนไม่เคยปิดเครื่องนะครับ ไม่เคยปิดเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาใช้อย่างเดียว เปิดเครื่องอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยปิดเลยนะครับ เมื่อไม่มีการปิดเครื่องนะครับ การทำงานของเครื่องนั้นก็จะ ทำงานตลอดเวลา เครื่องก็ร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็มีโอกาสค้างแฮงได้เช่นเดียวกันนะครับ ปิดเครื่องบ้าง พักเครื่องบ้างนะครับ ก็จะช่วยให้ทั้งตัวเครื่องเองและก็แบตเตอรี่เองนะครับ อยู่กับเราได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ารู้สึกว่ามือถือช้าอืดค้างรวนนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ให้เรานะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ช้าอืดค้างรวนนะครับ เกิดจาก น้ำหรือละอองน้ำเข้าที่ ตูดชาร์จ แล้วก็แจ็คหูฟังนี่นะครับ อย่าลืมทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ มีหลายท่านนะครับที่เจอปัญหา บางทีก็กดไม่ไปบ้าง บางทีก็กดเองบ้างนะครับ ตูดชาร์จมีส่วนสำคัญ นะครับ ช็อตได้ น้ำเข้าได้นะครับ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าชาร์จเข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง ชาร์จติดติดขัดขัดนะครับ ให้ทำการไปเปลี่ยนตูดชาร์จทันทีนะครับ ถ้ารู้สึกว่าหูฟังค้างนะครับ เสียงไม่ค่อยดังนะครับ พูดไม่ได้ยิน นะครับ ก็ ให้เรานะครับไปเปลี่ยนแจ็คหูฟัง นะครับ ลอง สังเกตข้างล่างนี้ ถ้ามีคราบน้ำคราบเกลือนะครับ คราบขี้เกลือนะครับ แสดงว่านะครับมันโดนน้ำนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะช็อตอยู่แบบนั้นนะครับ เมื่อมีการช็อตนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องของเรารวนได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ วิธีแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ให้เราปิดเครื่อง แล้วก็ล้างไฟแคสมันนะครับ ล้างไฟแคสมือถือนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ล้างไฟแคสมือถือให้กด ถ้าเป็นซัมซุงนะครับให้กด เร่งเครื่องค้างไว้ก่อนนะครับ เร่งเครื่องนี้นะครับ กดเร่งเครื่องค้างไว้เลยนะครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับ พอกดเร่งเครื่องค้างไว้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดเครื่อง กดเปิดเครื่องเลยปั๊บแบบนี้นะครับ ค้างไว้ นะครับ กดค้างไว้เลยแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นซัมซุงมาให้ปล่อยมือจากสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ แต่ สวิตช์เร่งเครื่องนั้นยังกดค้างไว้อยู่เห็นไหมครับเราก็รอแบบนี้ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าใครที่ใช้มือถือ Samsung นะครับให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่มือถือรุ่นอื่นนะครับต้องรอนะครับพอมันขึ้นหน้านี้ให้ปล่อยมือเห็นไหมครับพอมันเริ่มวิ่งปุ๊บปุ๊บขึ้นมาให้ปล่อยตรงนี้ทันที ปล่อยตรงนี้นะครับปล่อยนิ้วนี้ก็คือปล่อยปุ่มเร่งเครื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เลื่อนลงมานะครับใช้สวิตช์ ลดเสียงนะครับเลื่อนลงมา ปุ๊บ มาหาคำว่า Wipe Cache Partition นะครับเห็นไหมครับ Wipe Cache Partition นะครับจำไว้เลยนะครับห้าม Wipe Data Reset นะครับห้าม Wipe Data Reset เด็ดขาดนะครับ ถ้า Wipe Data Reset คือการล้างเครื่องทั้งหมดนะครับให้เราล้างเฉพาะไฟล์ขยะนะครับในตัวเครื่องก็คือ Wipe Cache Partition ตรงนี้นะครับจำไว้ให้ดีนะครับให้ Wipe Cache ห้าม Wipe Data Factory Reset เด็ดขาดนะครับให้ Wipe Cache อย่างเดียวนะครับพอเลื่อนลงมานะครับสี ฟ้านะครับเลื่อนลงมาที่คำว่า Wipe Cache Partition นะครับให้กดนี่นะครับสวิตช์เปิดปิดครั้งหนึ่งปุ๊บ แบบนี้แล้วให้เลื่อนลงมาคำว่า yes เลื่อนลงมาคำว่า yes ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันใช้สวิตช์นี้เลื่อนลงมานะครับแล้วเรากดที่สวิตช์เปิดปิดค้างเพื่อกดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะล้าง cache ของเราออกให้หมดทั้งเครื่องนะครับแล้ว มันจะขึ้นมาอยู่เมนูไหนก็ช่างนะครับให้เราเลื่อนไปที่คำว่า reboot system now ข้างบนนะครับ reboot system now ข้างบนนะครับให้เรากดเปิดปิดเครื่องครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บแบบนี้ เครื่องก็จะ reboot ขึ้นมาใหม่นะครับ reboot ตัวเองขึ้นมาใหม่ แค่นี้นะครับเราก็รอให้เครื่องเปิดติดนะครับแล้วเครื่องของเราก็จะกลับมาเร็วและแรงเหมือนเดิมนะครับ มือถือช้าค้างอืดรวนนั้นก็มีหลายสาเหตุนะครับแต่ส่วนมากให้ทำตามวิธีนี้แล้วจะหายนะครับพอมันค้างก็ปิดเครื่องบ้างนะพักเครื่องบ้างนะครับแล้วก็ดูนะครับตูดชาร์จมี คราบเหงื่อคราบไคลไหมนะครับถ้ามีก็ไปร้านนะครับให้ร้านล้างให้หรือเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เพราะว่าการช็อตที่ตูดการช็อตที่แจ็คหูฟังเนี่ยก็มีส่วนทำให้ระบบสัมผัส นะครับมันรวนนะครับสัมผัสไปบ้างสัมผัสเองบ้างนะครับ อาจจะบอกว่ามือถือโดนไวรัสมือถือโดนแฮ็กหรือเปล่าทำไมมันสัมผัสเองนะครับจริงๆแล้วนะครับตูดชาร์จของเราเนี่ยครับ แจ็คหูฟังเนี่ยครับ มันช็อตอยู่นะครับมันเลยทำให้หน้าสัมผัสรวนไปด้วยนั่นเอง นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ก็ลองทำตามประมาณนี้นะครับ ปิดเครื่องนะครับ ดูว่าตูดชาร์จหูแจ็คหูฟังนั้นมันสกปรกไหมนะครับ แล้วก็มา wipe cache หรือล้างปลายขยะในตัวเครื่องนะครับ ให้ทำตามคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็รอมัน reboot ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี